คุณผู้ชมครับผลที่ตามมาต่อเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าส่วนหนึ่งก็ทำให้บางคนหันไปทำเรื่องที่ผิดกฎหมายด้วยโดยที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพบคดีลักเล็กขโมยน้อยและวิ่งราวทรัพย์เพิ่มสูงขึ้นครับบางหลังบ้านบางหลังนะครับถูกขโมยขึ้นบ้านแล้วสี่ครั้งซ้อนขณะที่ผู้ก่อเหตุบางคนเขาอ้างว่าที่ทำไปเพราะว่าตกงานจากโควิด สิบเก้า คุณพูนวัฒน์นาคทองติดตามเรื่องนี้ครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกพฤติกรรมชายสวมเสื้อยืดสีดำขับรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินจอดหน้าร้านขายผลไม้ภายในตลาดถนนรัฐการอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาชิงกระเป๋าลูกค้าขณะยืนซื้อผลไม้วันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาได้เงินสด เจ็ดพัน บาทหลบหนี ส่วนกล้องวงจรปิดย่านถนนนิพัฒน์สงเคราะห์บันทึกภาพชายลักษณะคล้ายกันขับรถจักรยานยนต์สีแดงก่อเหตุชิงเงินสดจากมือลูกค้า ขณะยืนซื้ออาหารริมถนนวันที่ แปด สิงหาคมได้เงินไป หนึ่งพัน บาท และวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนกล้องวงจรปิดร้านขายแบตเตอรี่ย่านถนนรัชการบันทึกภาพชายขับรถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านและลงจากรถหยิบหม้อแบตเตอรี่ที่วางอยู่เพื่อขโมยแต่พนักงานของร้านเห็นก่อนจึงไม่ได้ทรัพย์สิน ทั้งสามเหตุการณ์ตำรวจภูธรหาดใหญ่วิเคราะห์จากรูปพรรณและพฤติกรรมการก่อเหตุพบเป็นคนเดียวกันตำรวจใช้เวลาไม่นานจับผู้ก่อเหตุได้ที่บ้านพักตำบลคลองแห พร้อมของกลางจำนวนหนึ่ง
ครั้งที่สองก็ได้มาร้อยหกสิบบาทครับ
ผู้ก่อเหตุคนนี้อ้างว่ามีอาชีพเป็นพ่อค้าช่วงโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดทำให้ขาดรายได้จึงตระเวนออกชิงทรัพย์ชาวบ้านหาเงินมาใช้บางส่วนนำไปซื้อยาเสพติด และก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าครั้ง
บางทีก็ โควิดช่วงนี้ไม่มีงานมีการทำก็เลยไม่รู้จะดิ้นรนยังไงบางทีขายของสุจริตก็บางทีขายได้บ้างไม่ได้บ้าง
ครับ
ก็เลยอย่างเงี้ยครับ
เราทำลักษณะนี้มาประมาณกี่ครั้งแล้วพี่
ประมาณสี่ห้าครั้งได้ครับ
ผู้เสียหายที่ถูกชิงกระเป๋าในตลาดขายผลไม้บอกว่าวันเกิดเหตุสังเกตเห็นชายคนนี้ขับรถมาจอดด้านหลังแต่ไม่ได้ระวังตัวเพราะเข้าใจเป็นลูกค้ามาซื้อผลไม้สุดท้ายถูกชิงทรัพย์หลบหนี
พี่ก็ยืนเลือกผลไม้อยู่แต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ดูข้างหลังว่าว่าว่ามีใครดูหรืออะไรหรือเปล่าพี่ก็ยืนเลือกผลไม้อยู่แล้วก็พี่ก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์อ่ะมาจอดใกล้ๆก็เข้าใจว่าลูกค้ามาซื้อผลไม้แต่ปรากฏว่า
ครับ
เขามาดึงกระเป๋าจากด้านหลังไปเพราะว่าพี่ยืนเลือกผลไม้แล้วพี่ก็เอากระเป๋าเหน็บไว้อย่างนี้แล้วเขาก็มาดึงจากด้านหลังแล้วเขาก็ขับรถไปเลย แล้ว
เข้ามาแล้วก็นอนอยู่ในบ้านเลยเหรอ
แฟนนอนอยู่
อ๋อ
แล้วก็นี่พี่ต้องขึ้นทางนี้มาเจาะ
เจ้าของบ้านหลังนี้พาดูร่องรอยกระเบื้องหลังคาบ้านที่ผู้ก่อเหตุรื้อออกและไต่ลงจากหลังคาเข้าขโมยทรัพย์สินเป็นครั้งที่สี่แต่ครั้งนี้ผู้ก่อเหตุไม่ได้ทรัพย์เพราะมีคนอยู่บ้าน
เนี่ยมีรอยหักอะไร ครับรวมๆทั้งหมดสามครั้ง
ส่วนสามครั้งที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุได้เงินสดไปเกือบ
แล้วก็ไปติดเก่าไปห้าร้อยเก่า
สองแสนบาทและเป็นเงินจะนำไปจ่ายค่าสินค้าหลังถูกขโมยต้องกลายเป็นหนี้สินซ้ำเติมความเดือดร้อนช่วงโควิด สิบเก้า แพร่ระบาด
แล้วก็ เป็นหนี้อะครับ ต้องหาใช้ให้กับแม่ค้า ผ่อนไปเรื่อยๆของก็ต้องส่งอีก
อ๋อเป็นหนี้เท่าไหร่ฮะ เป็นหนี้เท่าไหร่ยอด
ประมาณแสนแปด
เป็นหนี้
ใช่
อ๋อก็คือของเอามา
ครับ
แล้วก็เชื่อไว้
ครับ
แล้วก็ค่อยไปใช้เซ็นไว้ก่อน
เซ็นไว้ก่อนแล้วก็เอาไปส่งก่อน แล้วก็ทยอยจ่ายให้อาทิตย์ อาทิตย์สองอาทิตย์เคลียร์สักทีสามอาทิตย์เคลียร์สักที
คดีลักเล็กขโมยน้อยและคดีวิ่งราวทรัพย์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นแต่ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนลดน้อยลง หลายคนมองว่าปัจจัยการเกิดคดีเหล่านี้มาจากปัญหาเศรษฐกิจและการว่างงานช่วงโควิด สิบเก้า แพร่ระบาด ตำรวจบอกว่าคดีลักเล็กขโมยน้อยที่เกิดขึ้นในท้องที่ช่วงโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยและตำรวจจับได้เกือบทุกคดีส่วนผู้ก่อเหตุอ้างว่าไม่มีงานทำช่วงโควิดจึงก่อคดีเป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้น
ครับ ส่วนใหญ่ก็รับสารภาพนะครับแล้วก็ เบื้องต้นก็จะอ้างเกี่ยวกับ เศรษฐกิจไม่ดีไม่มีกินแต่ถ้าเรามองย้อนหลังประวัติไปเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ดำรงชีพด้วยการที่ ไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งนะครับแล้วก็ ไม่พยายามที่จะให้โอกาสตัวเองนะครับไม่กลับตัวนะครับเคยก่อเหตุยังไงก็ก่อเหตุอย่างนั้น
ตำรวจยอมรับว่าแม้มาตรการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจะทำอย่างเต็มที่แต่สภาพของเมืองที่มีพื้นที่กว้างอาจทำให้ตำรวจดูแลไม่ทั่วถึงประชาชนควรเป็นหูเป็นตาดูแลทรัพย์สินตัวเองป้องกันการก่อเหตุ ภูนวัฒน์นาคทอง ThaiPBS รายงาน